The game against best team for me this season in, in Thai, Thai football, and we are playing home. We will try to do our best like every single game before, you know, to, to, to get something positive. It's tough again, you know, it's, it's, it's crazy to speak about previous games, but it's tough the way the guys play, you know. We are really proud, but we need, uh, as I said many times, we need to deliver with the points and results, you know, that's the only issue in this moment.
ครับก็พรุ่งนี้เป็นเกมที่เราเล่นกับบางกอกกล๊าสครับเขาบอกว่าเราเราเล่นไปกับเกมที่กับทีมที่น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ครับแล้วก็แต่ว่าเราได้เล่นในบ้านดังนั้นเราก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดเหมือนที่ที่ผ่านมาครับดังนั้นเอ่อเกมที่ผ่านมามันอาจจะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังแต่ว่าเราก็เรามันก็ยังมีสิ่งบวกๆจากเกมที่ผ่านมาอยู่ดังนั้นเราพยายามจะเอาสิ่งบวกเหล่านั้นมาต่อยอดพัฒนาทำให้ให้ให้เราสามารถกลับมาสู่แนวทางของเราให้เรากลับมาสู่เส้นทางของเราให้ได้นะครับดังนั้นในเกมวันนี้เราได้เล่นในบ้านเราเราพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสามารถผ่านผ่านไปรอบต่อไปให้ได้ครับผม
ครับ อาการล้าแล้วก็ตัวที่บาดเจ็บเนี่ยกังวลไหมครับ
I'm not worried because this is how it is, you know, you, this is sport.
Injury yes
Uh, always is have possibility to someone get hurt, injured, and uh, the only difference is that tomorrow it's F A Cup, it's, it's one game, and uh, we need to believe, because even if we play now semi-final, if you want to win something, you need to be the best teams, and this is our chance tomorrow to, to play against the, the best team for me this season in Thai, Thai football, and to prove that we are good enough to go to, to the next round.
ครับก็มันเป็นคือฟุตบอลมันเป็นกีฬาครับดังนั้นเกมกีฬาเนี่ยมันมีทั้งบาดเจ็บมีทั้งอ่อนล้ามันมีทั้งอะไรดังนั้นเราต้องยอมรับตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นมันก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปดังนั้นถึงเป็นหน้าที่ของโค้ชในการอ่า organize แล้วก็จัดการพวกนี้ต่างๆดังนั้นในเกมวันพรุ่งนี้เราเจอกับอย่างที่บอกครับว่าบางกอกกล๊าสเป็นทีมที่ดีที่สุดในในซีซั่นนี้ดังนั้นการที่เราไปเล่นพวกนี้ถ้าเราต่อกรกับเขาได้เนี่ยเราก็จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราดีพอที่จะจะสามารถผ่านไปในรอบต่อไปและสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในลีกนี้ต่อดังนั้นเขาคิดว่าน้องๆสามารถทำได้เพราะว่าเราเราพยายามทำทำงานหนักแล้วก็เราเดินมาในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้วครับผม
ครับผม กองเชียร์ครับ อยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์นะครับ
I know they, they support my work and, uh, also the club and the players, and I'm thankful for that. And, uh, what I what I said to in dressing room after the game, and I will always repeat, this is the way Muangthong United must play. But of course, we need just results to prove that we are on the right way. You know, I will. I always believe since I, I, I came here, uh, in this way of playing, and this is actually especially second half against Port. Uh, this is what I want, you know, and I, I believe until I'm here, I will always push the same way, and I know, I hope and I know that results will, will come.
And thank you for support, of course. See you, see you like always. I hope they will come to, to support us like always. Many people tomorrow.
เขารู้อยู่แล้วนะครับว่าแฟนๆ support การทำงานของเขาหรือว่า support สโมสรมาตลอดดังนั้นอยากให้พรุ่งนี้ก็มา support เราเหมือนเดิมเพราะว่าอย่างที่เขาบอกในตัวน้องๆในหลังจบเกมหรือหลังการแข่งหรือหลังการฝึกซ้อมหลายๆครั้งว่าตอนนี้สโมสรมันมันคือแนวทางที่เราควรจะเป็นตอนนี้คือแนวทางที่เราควรจะเล่นดังนั้นดังนั้นถ้าเรายังเดินดำเนินต่อแบบ ทำแนวนี้ต่อไปเนี่ยเล่นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาแล้วจะสามารถต่อยอดไปไปอีกระดับหนึ่งได้ดังนั้นดังนั้น พอเราดึงบรรยากาศเดิมๆมาตั้งแต่ตั้งแต่เขาเริ่มเข้ามาอยู่ที่ที่สโมสรเนี้ยเขาก็อยากให้แฟนคลับกลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆมา support เราเหมือนเดิมมามาตะโกนเชียร์เราเหมือนเดิมเพื่อที่จะทำให้เรากลับอยู่ในเส้นทางที่เราควรจะเป็นครับผม
He's outside.